MHESI NEWS สรุปข่าวเด่น อว ประจำสัปดาห์ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว เปิดของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงอว เพื่อประชาชน เปิดโอกาสให้ประชาชนเรียนฟรีทั่วประเทศ Upskill Reskill New Skill ครั้งใหญ่ แจกกว่า หกร้อย หลักสูตรจากสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ ติดอาวุธทางปัญญา ขัดเกลาทักษะเดิม เพิ่มทักษะใหม่ เรียนผ่านเกณฑ์ได้ใบรับรองการสมัครงานทันที มุ่งหวังว่าจะช่วยสร้างงานสร้างอาชีพ ช่วยคนว่างงานปรับเปลี่ยนทักษะสู่ตลาดแรงงานอีกครั้งค่ะ โดยหลักสูตรนะคะจะแบ่งออกเป็นหมวดต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง หมวดดิจิทัลหุ่นยนต์และระบบอัจฉริยะ สอง หมวดธุรกิจและการบริหารจัดการ สาม หมวดอาหารและโภชนาการ สี่ หมวดสุขภาพและการแพทย์ ห้า หมวดเกษตรและสิ่งแวดล้อม หก หมวดภาษาศิลปวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว เจ็ด หมวดผู้สูงวัย แปด หมวดทักษะชีวิตและการพัฒนาตนเอง และ เก้า หมวดอื่นๆ เช่น กฎหมายพื้นฐาน กฎหมายทั่วไปสำหรับประชาชนค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าสมัครได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมซี่ ดอท จีโอ ดอท ที เอช ได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อมากันนะคะ กระทรวงอวร่วมงาน Kick Off สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ระยะที่ สี่ ครอบคลุมทั่วประเทศ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมร่วมขับเคลื่อนการดูแลคนไทยด้วยการสร้างบริการสาธารณสุขที่จำเป็นอย่างมีคุณภาพและมาตรฐาน โดย สามสิบ บาทรักษาทุกที่นะคะ ก็ได้เชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพของประชาชนแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประชาชนนะคะมี Health ไอ ดี ประจำตัว ได้รับการบริการรักษาพยาบาลที่สะดวกรวดเร็วขึ้น ไม่ต้องรอคิวตรวจนานที่โรงพยาบาลอีกต่อไป รวมทั้งใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมาสนับสนุนการบริการแก่ประชาชน เกิดเป็นใบส่งตัวในรูปแบบดิจิทัล และการแจ้งเตือนนัดหมอทางไลน์ หาหมอผ่านออนไลน์ได้แล้วค่ะ หากมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลได้ทางสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อมากันนะคะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวนำทีมแก้ปัญหาเรื่องร้องเรียน หลักสูตรนายช่างซ่อมเครื่องบิน มทรกรุงเทพ ยันหลักสูตรมีมาตรฐานจริง จากกรณีการร้องเรียนเกี่ยวกับหลักสูตรประกาศนียบัตรช่างซ่อมบำรุงอากาศยาน ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว ก็ได้สั่งการให้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยด่วน โดยมีการประสานผู้บริหารของมหาวิทยาลัยและผู้เกี่ยวข้อง เพื่อตรวจสอบแล้วก็หารือแนวทางแก้ไขปัญหาค่ะซึ่งจากการตรวจสอบนะคะก็พบว่าหลักสูตรช่างซ่อมบำรุงอากาศยานดังกล่าวนะคะ เป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรอยู่ในอำนาจสภามหาวิทยาลัย และได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนเป็นไปตามมาตรฐานสากลของสำนักความปลอดภัยการบินของสหภาพยุโรป หรือที่เรียกว่า เอียซ่า แล้วค่ะ ขอยืนยันนะคะว่ากระทรวงอวได้เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดรอบคอบและโปร่งใส สำหรับผู้ร้องเรียนนะคะ กระทรวงอวก็ได้ประสานเพื่อหารือแนวทางให้ความช่วยเหลือ ซึ่งบทลกรุงเทพและผู้ร้องเรียนนะคะ ก็ได้ประชุมร่วมกันเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา โดยได้ข้อสรุปและได้ทำความตกลงความเข้าใจร่วมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ได้ให้ความช่วยเหลือ โดยสนับสนุนเป็นทุนการศึกษา และให้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ในสาขาวิชาที่ต้องการ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษา และเป็นการพัฒนาอนาคตกำลังคนของประเทศให้มีความก้าวหน้าต่อไปค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อมากันนะคะ ปลัดกระทรวงอวประกาศ สิบ โครงการรับทุนวิจัยร่วมไทยฝรั่งเศสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อคัดเลือกโครงการวิจัยร่วมภายใต้ความร่วมมือด้านอุดมศึกษาและวิจัย ส่งเสริมประสบการณ์นักวิจัยรุ่นเยาว์ สร้างเครือข่ายความร่วมมือที่ยั่งยืนค่ะโดยกระทรวงอวนะคะ ก็ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของโครงการวิจัยร่วม ภายใต้ความร่วมมือด้านอุดมศึกษาและการวิจัย ระหว่างประเทศไทยและฝรั่งเศส เพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางด้านวิชาการ โดยโครงการนี้นะคะ ก็จะเปิดโอกาสให้นักวิจัยรุ่นเยาว์จากทั้งสองประเทศ ได้มีประสบการณ์ในการทำวิจัยและฝึกอบรม ยกระดับคุณภาพงานวิจัย อีกทั้งยังช่วยให้นักวิจัยได้เพิ่มพูนความรู้ในสาขาของตนเอง และสร้างเครือข่ายความร่วมมือกันที่ยั่งยืนค่ะสำหรับการคัดเลือกโครงการวิจัยร่วมในครั้งนี้นะคะ คณะกรรมการจากประเทศไทยและฝรั่งเศสจะร่วมพิจารณา เพื่อคัดเลือกโครงการวิจัยที่โดดเด่น มีความสอดคล้อง ส่งเสริมการพัฒนาและนวัตกรรมด้านการวิจัยระหว่างสองประเทศค่ะ ทุกคนสามารถติดตามประกาศผลการคัดเลือกโครงการวิจัยร่วมภายใต้ความร่วมมือด้านอุดมศึกษาและการวิจัยระหว่างประเทศไทยและฝรั่งเศส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างเป็นทางการ รวมทั้งประกาศรับข้อเสนอโครงการของรอบถัดไปได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมซี่ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้เลยค่ะ และนี่คือข่าวเด่นอวจาก MHESI News ค่ะ